สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MP525P นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ BenQ Projector MP525P นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า BenQ Projector ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 2,500 ลูเมน Contrast Ratio 2,600 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 800 ขออภัยนะครับ ในส่วนของความละเอียดนะครับคุณผู้ชมครับ 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ขออภัยนะครับ เนื่องจากว่า พูดผิดไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ แหมกล้องโทรศัพท์มือถือก็ ไม่ค่อยเป็นใจนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ นี่คือ BenQ Projector MP525P นะครับย้ำสเปคของเจ้า BenQ Projector MP525P ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 2,500 ลูเมน Contrast Ratio 2,600 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องต่อ VGA หรือคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีต่อออกจอนอกนะครับ หรือ Monitor Out นะครับ แล้วก็ช่องต่อวิดีโอนะครับ เส้นสีเหลืองๆ อันนี้ Audio In Audio Out นะครับนำ สัญญาณเสียงนะครับ Input เข้าไป ถ้าจะต้องการใช้เสียง จากด้านหลังของเจ้าเครื่องอ่านไฟล์หนังตัวนี้ก็ Input เป็น Audio In เข้าไปนะครับนำสัญญาณเสียงแล้วเสียงก็จะออกลำโพงนะครับ ในส่วนของ Audio Out ก็เอาเสียงไปเข้าแอมได้เลยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สภาพเครื่องก็ยังคงใหม่แล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบฉายเข้าจอเล็กๆนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมดูสภาพแวดล้อมนะครับ รอบๆสภาพ แวดล้อมของบ้านเนี่ยเปิดผ้าม่านเลยนะครับ เปิดผ้าม่านไว้รอบๆเลยนะครับอ้าวแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับ มาทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับว่าเจ้า BenQ Projector ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดฉายกับจอแบบนี้แล้วก็ฉายกลางวันแล้วก็ เปิดผ้าม่านแบบนี้ครับ แสงแดดจ้าเลยครับข้างนอกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมแดดจ้าๆแบบนี้ว่า เจ้าโปรเจคเตอร์ BenQ ตัวนี้นั้น จะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า BenQ Projector นั้น เจอแสงสว่างแบบนี้นั้น จะเป็นยังไงดูครับแดดจ้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับคุณผู้ชมครับ BenQ Projector ครับมาแล้วครับโน่นแหละครับคุณผู้ชมครับ มาเลยครับมาทดสอบกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูแดดจ้าๆแสงจ้าๆแบบนี้แหละครับ BenQ ชอบดีนักแลนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกัน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณผู้ชมครับ แสงแดดแสงจ้าแค่ไหน BenQ สู้ได้ครับคุณผู้ชมครับ ดูนี่ครับ ให้ดูแดดก่อนเลย ให้ดูรอบๆบ้านเลยว่า ไม่ได้พูดโม้แน่นอนนะครับ แสงแดดโอ้โหเข้ามา แล้วคุณผู้ชมมาดูภาพครับนี่เป็นฉากกลางคืนด้วยนะครับ ถ้าเป็นฉากกลางวันนี้จะชัดแจ้งขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ
ฉันบอกก็ได้ว่าเอเลียนอยู่ที่ไหน
มาดูลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห BenQ นี่สุดยอดจริงๆครับ 2,500 ลูเมนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แม่เจ้าประคุณเอ้ย BenQ Projector MP525P นะครับ 2,500 ลูเมนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ อะไรมันจะแจ่มอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ฉายกลางวันได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
โลบิน
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า BenQ Projector ตัวนี้ครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นการฉายกลางวันนะครับ แม่สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า BenQ Projector ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 5,900 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ